สวัสดีครับ เราอยู่กับเซียนบอลต่อ แหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆแบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี ห้า คู่สี่ลีกครับ คู่แรกครับบาวิตตาพบกับชาเวสชาเวสทำผลงาน สี่ เกมท้ายในลีกออกมาได้ย่ำแย่สุดขั้วหลังพลาดชัยไปถึง สี่ เกมติดบ่งบอกถึงเกมรับที่ละหลวมเอาการแถมเกมนี้ยังต้องบุกไปเยือนบาวิต้าที่ต้องบอกว่าโคฟอร์มไว้ได้ดีจริงๆ หลังชนะ สาม เสมอ หนึ่ง จาก สี่ นัดในลีกเกมนี้เชื่อว่าบาวิต้าพารับทรัพย์ คู่ที่สองซาแลนิตาน่าพบกับโตริโน โตริโนเกมล่าสุดเพิ่งเปิดรังเอาชนะเจนัวหนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนเจ้าถิ่นซาแลนิตาน่าล่าสุดเพิ่งบุกไปพ่ายให้กับเลเชเช่สองประตูต่อศูนย์คาดว่าเกมนี้พวกเขายังต้องปรับจูนกันอีกหน่อยมองแล้วเกมนี้อยู่ต่อโตริโนโชว์สเต็ป คู่ที่สามเวโรนาพบกับโบโลญญาแม้โบโลญญาเกมพบกันล่าสุดจะบุกไปแพ้มาด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งก็จริงแต่ว่าเวโรนาล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปพ่ายให้ซัสเซาโลสามประตูต่อหนึ่งทำให้พวกเขานั้นมีความมั่นใจที่ลดลงไปมากพอสมควรเกมนี้โบโลญญาน่าลุ้น คู่ที่สี่กรานาดาพบกับคิโรนาคิโรนายังไม่แพ้ใครจากสี่เกมหลังในลีกเสมอหนึ่งทั้งยังทำประตูรวมไปแล้วถึงเจ็ดลูกและเสียสองประตูเท่านั้นบ่งบอกให้เห็นถึงฟอร์มเกมรุกที่เฉียบคมสุดๆบวกกับเจ้าถิ่นกรานาดาที่ชนะไปเพียงเกมเดียวเท่านั้นจากสี่นัดที่ลงแข่งฟันธงเกมนี้คิโรนามาเต็ม คู่ที่ห้า เอ ไอ เค โซนน่าพบกับเดเกฟอร์ด เอ ไอ เค โซนน่ามีฟอร์มเกมรุกที่ยอดเยี่ยมแถมเกมนี้ยังไม่ลงบูธในรังเหย้าตัวเองขณะที่เดเกฟอร์ดยังมีฟอร์มเกมรับที่บอบบางอยู่ในตอนนี้ฉะนั้นเกมนี้ฟันธง เอ ไอ เค โซนน่าชนะชัวร์ ห้าคู่นี้มั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ปสามสักสองอันดูครับอันแรกครับตัวนี้มั่นใจได้เลยส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับเห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไงสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องเซียนบอลต่อด้วยนะครับฝากกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ